สองใต้คางสามคอ สี่ห้าเนี่ยห้าเก็บไปตรงนี้เลยนะแล้วก็หกตรงนี้ หนึ่ง
หนึ่ง
สองใต้คางนี่ใต้คางนี่ครับสามเชื่อมมานี่เลย
สอง เชื่อมลงไป
แล้วก็สี่
ด้านข้าง
สี่เชื่อมสองขึ้นมาห้านี่สี่ห้าขึ้นมาตรงนี้เลย เนี่ยเก็บข้างตรงนี้เลยเนี่ยเก็บข้างตรงนี้แล้วก็มาหกเก็บตรงนี้ ลักษณะการยืนตำแหน่งที่หนึ่งเราจะยืนด้านขวาก่อน จะเก็บตอนนี้
ใครสูง
เอียงมีดนะครับเก็บ ดึงนิ้วโป้ดึง แล้วลักษณะการเก็บหนึ่งสองหนึ่งสองครับหนึ่งสอง อย่าวางอย่างนี้นะ ถ้าวางอย่างนี้มันย้อนขน
อ๋
อืม
มันจะเจ็บนะครับถ้าเกิดเราวางอย่างนี้
อ
ถ้าวางอย่างนี้วางอย่างนี้ก็ไม่ได้เนี่ยครับวางอย่างนี้ ปากเราก็ย้อนขนเพราะฉะนั้นวาง
ให้อยู่ลง
ได้ไหม
ครับได้ครับ
ได้ไวมากอะพี่เท่ง
ตรงนี้ครับตรงช่วงใต้จมูกดันจมูกให้นิดนึงใช้
วาดลง
วาดลงมาครับวาด
อ๋อ
ลงมา ได้ไหม
ได้ครับ
พลิกมีดหนึ่งรอบเก็บด้านนี้เหมือนเดิม
อ๋อทำเดิม จุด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 
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อันนี้ตำแหน่งหนึ่งแล้วก็ลูบดู มันมีขนมีตอไหม นะต้องลูบดู เสร็จตำแหน่งที่สอง
อาจารย์แล้วอย่างถ้าแบบอย่างนี้ได้ไหมคะไม่ได้
ไหนยังไงพี่
โดนปาก หมายถึงว่าถ้าเรา
ถ้าพี่ลงเงี้ยเหรอ
ค่ะ
มันไปฝืดมันฝืดนะพี่ถ้าขนนะพี่ไปอย่างเงี้ยมันเหมือนตามขน
ตามคน
เหมือนตามขนถ้าพี่อย่างเงี้ยย้อนขนถ้าพี่ต้องเอียงอย่างนี้ครับ
มันไม่ค่อยตาม
เอียงนิดนึง
ถ้าพี่อย่างงี้ พี่เขาจะอาจจะโดนลูกขึ้นมาตบก็ได้นะ เจ็บ มันเจ็บแล้วพี่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันเจ็บ
ถอนมันถอนนะ
ใช่เหมือนถอดมันเป็นกระตุกกระตุกแล้วยิ่งไม่มีดถ้ามีดคมๆนะเราไปฝืดไปอะไรนะไปดูโดนขนที่มันฝืดแล้วมันจะบาดมันเหมือนขนก็จะไปก็จะไม่ไปมีดก็จะไปอย่างเงี้ย
อืม
ระวังให้ดีนะ
มันดึงขนด้วย
แล้วในร่องมีอะไรจะดังถ้ามันมีในร่องลึก
ตรงนี้แหละครับ
ส่วนใหญ่ตรงในร่อง
ส่วนใหญ่มันจะดึงขึ้นอย่างเงี้ยครับพี่ดึงขึ้น
ดึงให้ตึงดึงให้ตึง
ดึงให้ตึงนิดนึงเนี่ยตรงนี้ดึงให้ตึงแล้วก็วาดขึ้นมาเนี่ยครับ
อืม
วาดออกมาอย่างเงี้ย เราวาดดีๆนะ จะไปวาดตั้งแบบเฉียง15องศาครับเดี๋ยวไปตั้ง90องศาแล้วก็ลากมาอย่างนี้นะมันขูดเขาเลยนะ เพราะนั้นหนึ่งต้องมีครีมทาก่อนมันจะได้ลื่นนะครับสอง มาตรงนี้สองมายืนฝั่งนี้นะ สองลักษณะการเดินใช้นิ้วโป้ ครับเดินมารอบแล้วก็มาสาม นะครับ สาม
ปาดคอ
ถ้าเป็นคลองจริงอ่ะเขาจะ
ได้
ฮะ จริงๆเขาเวลานอนอ่ะนอนไม่มีใครนอนอย่างนี้หรอก
มันก็หงายอยู่แล้ว
เขาก็ต้องเงยขึ้น
นอนก็นอนอย่างนี้อยู่แล้วมาเก็บมันก็เก็บอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม
โค้งโค้งโค้ง
ถูกไหมอันนี้คือหุ่น อันนี้คือหุ่น นะลักษณะเก็บมาเชื่อมสองเลยเก็บเชื่อมสองถามว่าเก็บสองสี่ห้าเลยก่อนได้ไหมก็ได้แต่ทำไมต้องไม่เก็บ ทำไมเราไม่เก็บตรงนี้ให้มันเสร็จทีเดียวเลยล่ะพอเก็บสองเสร็จเก็บสามเลยถูกไหมแล้วก็มาเก็บสี่
ข้าง
เก็บสี่นะครับเก็บสี่ สี่เชื่อมห้าเลยสี่เชื่อมห้าเนี่ยครับใต้คางห้า เก็บให้หมด ได้ไหมแล้วก็มาเก็บหก หกช่วงหกเนี่ยสะบัดหนึ่งสองแล้วก็มาโค้งสะบัดหนึ่งสองแล้วมาโค้งสะบัดหนึ่งสองแล้วมาโค้งหนึ่งสองแล้วมาโค้งหนึ่งสองแล้วมาโค้ง ได้ไหม
ได้
โอ้ยได้ตลอด
เก่งมาก
ได้อยู่คนเดียว
ได้ไหมบอย หืม